สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมชยาทาโร่นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาทำ Pick a Deck นะคะ ให้กับความรักของคุณนะคะในช่วงวาเลนไทน์นี้นะคะวาเลนไทน์นี้ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ จะมีของขวัญวันวาเลนไทน์บ้างหรือเปล่านะคะ หรือ แฟนของคุณจะพาคุณไปกินข้าวไปสวีทไหมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ความรักในช่วงวันวาเลนไทน์นะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ เริ่มจากกองที่ 1 2 3 นะคะ เรื่องราวนะคะก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ขอให้ทุกคนนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอนะคะ ในครั้งต่อๆไปให้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าวาเลนไทน์นี้นะคะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ของคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จะได้ไป สวีทหรือเปล่านะคะ จะมีของขวัญไหมนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะ Three of Cups แน่นอนนะคะ คนรักของคุณพาคุณไปดินเนอร์นะคะ พาไปทานข้าว ไปสวีท ไปเฉลิมฉลองนะคะ ไปทานข้าวใต้แสงเทียนนะคะ Eight of Pentacles นะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสนะคะ ได้รับนะคะ ของขวัญพิเศษด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ได้ทั้ง การไป ดินเนอร์นะคะ แล้วก็อาจจะได้ของขวัญด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นของขวัญเล็กๆนะคะ อาจจะแบบ เขาอาจจะ ให้ของขวัญเป็นเหมือนแก้วแหวนเงินทองอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กอง ที่1นะคะ ของขวัญที่เขาให้คุณเนี่ยก็จะเป็นสิ่งของที่มันมีคุณค่านะคะด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับ คนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ สำหรับใครบางคนนะคะที่ เขาเรียกว่า มีการบล็อกนะคะ คนที่บล็อกกันอยู่ในช่วงเวลานี้ คนที่ไม่ได้คุยกันในช่วงเวลานี้นะคะ ในช่วงวันวาเลนไทน์นี้นะคะ อาจจะมีการปลดบล็อกกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีการติดต่อสื่อสารนะคะ เข้ามานะคะ ของเขาคนนั้นของคุณ ถ้าเกิดคุณบล็อกเขา คุณอาจจะแอบ ปลดบล็อก แล้วก็ อาจจะเห็นข้อความ ที่เขาส่งมาหานะคะ ซึ่งตัวคุณเองก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะ ส่งข้อความหรือติดต่อมาหาคุณก็เป็นไปได้แต่คุณก็เหมือนแอบปลดบล็อก ให้เขาได้สามารถที่จะติดต่อคุณได้อะไรประมาณนี้หรือถ้าเกิดเขาบล็อกคุณอยู่นะคะก็จะมีการปลดบล็อก ด้วยในช่วงเวลา วันวาเลนไทน์นี้นะคะในช่วงวาเลนไทน์นี้นะคะเขาก็จะมีการปลดบล็อกคุณแล้วก็ติดต่อสื่อสารกับคุณมานะคะมีการส่งข้อความมาหาด้วยนะคะแล้วก็ ในช่วงวันวาเลนไทน์เนาะเขาอาจจะแบบพาคุณนะคะไปกินข้าวนะคะด้วยก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่1เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณมีคู่นะคะคนมีคู่คู่ของคุณนะคะอาจจะ พาคุณไปทานข้าวนะคะไปสวีทแล้วก็อาจจะมีของขวัญให้เล็กๆน้อยๆซึ่งของขวัญนั้นอาจจะเป็นสิ่งของที่ค่อนข้างที่จะมีมูลค่าด้วยนะคะอาจจะเป็น แก้วแหวนเงินทองนะคะที่เขาจะมอบให้กับคุณนะคะส่วนคนที่ โสดนะคะที่ เพิ่งเลิกลากับใครสักคนมานะคะ ในช่วงนี้นะคะอาจจะมีการ ปลดบล็อก นะคะแล้วก็มีการติดต่อมาแล้วก็ ในช่วงวันวาเลนไทน์เขาก็อาจจะทำเซอร์ไพรส์คุณด้วยการขอโอกาสด้วยการง้อคุณแล้วก็พาคุณไปทานข้าวแล้วก็อาจจะแบบ ทำอะไรที่คุณไม่คิดว่าเขาจะทำนะคะเขาอาจจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับตัวคุณหรือการที่เขาติดต่อมาน่ะมันก็อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ของคุณด้วยก็เป็นไปได้นะคะซึ่งตัวคุณเองก็ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันว่าเขาจะติดต่อมาในช่วงวาเลนไทน์หรือคุณอาจจะได้รับคำอวยพรนะคะในช่วงวันวาเลนไทน์ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะยังไงแม่หมอก็ขอให้ช่วงวันวาเลนไทน์นี้เป็นช่วงเวลาที่ มีความสุขนะคะแล้วก็ขอให้คนรักของคุณใส่ใจคุณแล้วก็ทำเรื่องดีๆให้กับคุณให้สร้างความประทับใจให้กันและกันละกันเนาะโอเคสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะยังไงก็ แม่หมอมองว่าวาเลนไทน์นี้คุณน่าจะ รู้สึกดีนะคะแล้วก็มีความสุขอาจจะได้รับเซอร์ไพรส์ได้ของขวัญนะคะในสิ่งที่คุณไม่คิดว่าคุณจะได้ด้วยนะคะโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่2กันดีกว่านะคะไพ่กองที่2 Death วาเลนไทน์นี้คุณอาจจะ ต้องเป็นโสดหรือเปล่านะคะอาจจะต้องเหมือนหรือบางคนอาจจะโสดแล้วนะคะมีการจบในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ Temperance ช่วงเวลานี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาของการทำใจนะคะอยู่ในช่วงเวลาของการเหมือนปรับตัว ให้ได้นะคะว่า จะต้องอยู่ให้ได้นะคะ ด้วยตัวเองก็คือเหมือนเมื่อไม่มีเขาแล้วเนี่ยตัวเราเองก็ต้องอยู่ให้ได้เหมือนต้องปรับตัวปรับใจอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะ Two of Wands นะคะบางคนก็อาจจะ โฟกัสที่เรื่องของงานนะคะ Ten of Wands นะคะถ้าเกิดคุณคนโสดแม่หมอมองว่าในช่วงวันวาเลนไทน์นี้อาจจะไม่ได้มีอะไรพิเศษนะคะสำหรับตัวคุณเองอาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้สนใจนะคะในช่วงวาเลนไทน์นี้คือมันอาจจะเป็นแค่วันธรรมดาวันหนึ่ง ของคุณนะคะเพราะว่า มันเราก็ไม่ได้มีใครที่จะ ไปทานข้าวด้วยอะไรประมาณนี้คือช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณโฟกัสที่การทำงานแล้วก็โฟกัสที่ตัวเองแล้วก็อยู่ในช่วงของการ ปรับตัวนะคะกับการอยู่แบบเป็นโสดนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2อันนี้คือสำหรับคนโสดคนที่เพิ่ง อกหักคนที่เพิ่งเสียใจมานะคะในช่วงเวลานี้ก็อาจจะเป็นช่วงของการทำใจนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะส่วนคนมีคู่นะคะ คนมีคู่อาจจะนอยนะคะในช่วงวาเลนไทน์นี้คุณอาจจะถูกเบี้ยวนัดนะคะ เนื่องจากว่าแฟนของคุณนะคะเขาอาจจะมีงานเข้ามาในช่วงวันวาเลนไทน์นี้นะคะงานเขาอาจจะเยอะอาจจะยุ่งนะคะอาจจะถูกเทนะคะอาจจะผิดนัดในช่วงวาเลนไทน์นี้แต่ก็ไม่เป็นไรวาเลนไทน์มันก็เป็นวันธรรมดาวันหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าเขาทำงานเหนื่อยหนักมากจนเกินไปเขาอาจจะไม่สามารถที่จะพาคุณไปทานข้าวได้เนี่ย ตัวคุณเองก็อย่าพึ่งนอยนะคะก็ เป็นกำลังใจให้กับแฟนคุณละกันนะคะเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะเหนื่อยหนักเป็นพิเศษนะคะในช่วงนี้ในช่วงวาเลนไทน์นี้งานเขาอาจจะเยอะนะคะ สิ่งที่คุณทำได้คือเป็นกำลังใจให้กับเขาละกันอย่าไปนอยเขานะคะที่เขาไม่สามารถที่จะพาคุณไปกินข้าวอะไรได้อะไรแบบนี้ค่ะก็เอาเป็นว่าก็คุณในคู่คุณอย่านอยนะคะคุณเพราะว่าคุณอาจจะถูก คือเหมือนเขานัดคุณว่าคุณจะพาคุณไปทานข้าวตรงโน้นตรงนี้อะไรเงี้ยคือมันอาจจะไปไม่ได้เพราะว่างานมันเข้านะคะก็ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2ก็ ไม่ต้องนอยนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ ส่วนคนมีคนคุยนะคะ คนโสดที่ยังมีคนคุยนะคะ วาเลนไทน์นี้นะคะอาจจะ ถูกเบี้ยวนัดนะคะ อาจจะถูกเบี้ยวนัดเนาะอันนี้ก็ สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะ คนนั้นอาจจะแบบ ไม่ได้จริงจัง ไม่ได้จริงใจกับเราสักเท่าไหร่นะคะ คือแบบเหมือนอาจจะเทคุณได้อะค่ะในช่วงวาเลนไทน์นี้เขาอาจจะไปกับคนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่มีคนคุยคุยอยู่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ อยากเทก็เทไปนะคะ เราก็อยู่คนเดียวได้นะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ โอเคสำหรับคนที่2คนที่เลือกไพ่กองที่2คุณคนโสดอาจจะไม่ได้เห็นความสำคัญกับวาเลนไทน์วาเลนไทน์อาจจะไม่ได้มีความหมายอะไรกับคุณมากนะคะ หรือถ้าคุณที่เพิ่งอกหักมาก็อาจจะเป็นช่วงเวลาของการ อยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็พยายามทำใจอยู่ แล้วก็โฟกัสในเรื่องของการทำงานนะคะ คนมีคู่ก็ คู่ของคุณอาจจะ งานหนักเยอะนะคะ งานเยอะงานยุ่งอาจจะไม่ได้มีเวลาพาคุณไปกินข้าวนะคะ ก็อย่านอยคนรักละกันนะคะ โอเคสำหรับไพ่กองที่ 2 ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่ 3 ไพ่กองที่ 3 นะคะวาเลนไทน์นี้ ของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ความรัก Seven of Pentacles ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาของการโฟกัสนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ โฟกัสในเรื่องของการหาเงินหรือเปล่านะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ King of Swords Four of Wands นะคะ Two of Swords Empress Strength Two of Wands แล้วก็ Eight of Pentacles นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ วาเลนไทน์นี้ถ้าคุณคนโสดนะคะ คุณคนโสดก็อาจจะแบบ มีการ เฉลิมฉลองกันอยู่ที่บ้านนะคะ คือความรักของคุณก็คือคุณพ่อคุณแม่ คุณอาจจะ มอบของขวัญให้กับคุณพ่อคุณแม่ของคุณซะมากกว่านะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ชีวิตของคุณในช่วงนี้ก็อาจจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานการหาเงิน ส่วนในเรื่องราวของความรักของขวัญในวันวาเลนไทน์ของคุณ คุณอาจจะมอบให้กับคนในครอบครัวของคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่อาจจะพากันแบบ ซื้อ อาหารนะคะมาทำกินกันที่บ้านนะคะ เป็นครอบครัวเล็กๆที่อบอุ่นอะไรประมาณนี้ อันนี้คือสำหรับคนโสดนะคะ ที่อาจจะแบบ เฉลิมฉลองวันวาเลนไทน์นะคะกับคนในครอบครัวนะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะ คนมีคู่คุณอาจจะทำงานเยอะทำงานหนัก หรือคู่ของคุณอาจจะทำงานเยอะทำงานหนัก แล้วก็ในช่วงเวลานี้ก็ อาจจะเนื่องด้วยโควิดนะคะระบาดค่อนข้างที่จะเยอะพื้นที่หลาย ๆ พื้นที่ก็เป็นพื้นที่เสี่ยงนะคะ คุณกับแฟนของคุณอาจจะเฉลิมฉลองกันอยู่ที่บ้านนะคะ ปาร์ตี้เล็ก ๆ กันอยู่ที่บ้านสวีทกัน 2 คน หรือบางคนอาจจะมีการแต่งงานแล้วมีครอบครัวมีลูกแล้วก็อาจจะเหมือน ปาร์ตี้เล็กๆนะคะกับคนในครอบครัวนะคะ วาเลนไทน์นี้อาจจะไม่ได้ไปไหน อาจจะได้เฉลิมฉลองกันอยู่ที่บ้านนั่นเองนะคะสำหรับ คนมีคู่นะคะ หรือบางคนนะคะที่ มีคู่แต่งงานแล้วของขวัญวันวาเลนไทน์ของคุณนะคะ คุณอาจจะได้เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้สมาชิกใหม่ในครอบครัวนั่นเองนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาของความสุขนะคะ กับครอบครัวเล็กๆของคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ ยังไงก็ในช่วงนี้นะคะ ช่วงวาเลนไทน์ก็เป็นช่วงของ การที่คุณก็มีความสุขกับคนในครอบครัวของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด หรือคุณเป็นคนที่มีคู่นะคะ ครอบครัวคือความรักที่ดีที่สุดของคุณนะคะ อย่ามองข้ามตรงนี้ไปนะคะ เพราะว่า ความรักนะคะที่บริสุทธิ์จริงๆ ก็คือครอบครัวของเรานั่นเองนะคะ ต่อให้คุณเป็นคนโสดคุณก็อย่าลืมดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะ ก็อาจจะมีการเหมือน ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ แล้วก็บางคนก็จะมีข่าวดีด้วยนะคะ ในเรื่องของการ ตั้งครรภ์นะคะ ในการเป็นเตรียมตัวเป็นคุณพ่อคุณแม่ในช่วง วาเลนไทน์นี้ยังไงก็ยินดีด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ในช่วงวันวาเลนไทน์นี้หรือ และตลอดไปละกันนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูนะคะคลิปวิดีโอนะคะ ขอให้มีความสุขตลอดไปเลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ แม่หมอก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ